ต้นนี้นะครับ ดูสภาพยาง หน้าตายนะครับ ก่อนหน้านี้นะ เดี๋ยวมากรีดแผลเดิมเลย นี่ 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 เอากรีดทิ้งไปแล้ว ดูสภาพต้นนี้เด้อนี่ บ่มีหยังเด้ สวนนี่นะ จะบอกให้ เริ่มเปิดแล้วนี่ นี่ ก่อนหน้านี้บ่มีหยัง คนเก่ากรีดเขานะ เอามาเบิ่งทางพี้ละ อันนี้ก็คือกัน สภาพต้นยางอะ หน้าสองเลยนะครับ นี่ ไหลตามมีดเลย ตอนนี้ก็ 6 โมงเช้านะ มารีวิวให้ FC ได้ดูนะครับ FC น้ำหมักสูตร 2 ของจารย์ต้นนะครับ ยางหน้าตายที่หายได้นะครับ นี่ นี่ พี่มนนะฮะ ช่างมน ช่างทำบ้าน หน้าฝนก็มาหัดกรีดยางครับ ช่างมือใหม่นะครับ นี่ นี่ เห็นป่ะเนี่ย น้ำยางเข้มข้นมากเลยนะครับผม ดูน้ำยาง ไหลเต็มท่อเลยนะครับ นี่ นี่ ไหลเต็มท่อเลยเด้อ เดี๋ยวให้ดูต้นยางนะ ก่อนหน้านี้ก็ผู้เก่าเขาก็ คนเก่า คนงานเก่าก็เฮ็ดคักโพด นี่ก็ ลูกค้าตึงมาสั่งซื้อแต่เช้าเลยนะครับ มารีวิวกัน ต้นน้อยๆ ต้นนี้ก็ ต้นไหนยังไม่ค่อยออกเราก็ข้ามไปก่อน เพราะว่าหน้ายางตายเกินครึ่งสวน บำรุงมาแล้ว ดูต้นนี้ก็ดูสภาพดิครับนะ บ่ธรรมดา แต่บ่มีคนมองกรีดนี่
โอ้ย ต้นนี้กูเบิ่งเลย ต้นนี้ มันกรีดมีเป็นแถวลงมา มันกรีดไปที่ทั่วแดนเฮาเลย จับคำกรีดมันมา
มีเจ้าความอันนั้นเอาเนาะ นี่ นี่ มันบ่มีคนมุมกรีด มันยังมีน้ำยางให้อยู่ ก็เอาใส่ปุ๋ยไป ฉีดน้ำหมักไป แล้วก็จะใส่ปุ๋ยทางดินด้วยนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ ต้นนี้ก็รอมันคืนมาหน่อยฮะ หนักเหลือเกินต้นนี้ ไม่ค่อยกรีด หนักทุกต้นนะฮะ ก็ต้องเลือกเอาต้นที่มันไม่ค่อยหนัก นี่ฮะ ดูสภาพนี่ครับ กรีดตามแผลเก่านี่แหละของเรา ดู สภาพ แย่ทุกต้น ตอนนี้ก็เริ่มที่ว่ายางหน้าตายนะครับ เริ่มกรีดแล้ว เนี่ยมี ข้างบนก็มี ไม่ใช่ ข้างล่างไม่ใช่มีนะ ลองจิ้มข้างล่างให้หน่อยนะมน จิ้มตรงนี้ก็ได้อะ แต่ว่าแกยังไม่ได้ตาม ลึกลึกหน่อย เพราะว่า เห็นไหม ถึงชั้นละ เห็นไหม ถึงชั้นละ เดี๋ยวก็จะมา โอ้โห หกแล้วคุณนะ
โอ้ ทางข้างละ ตัด
พี่มนก็ช่างมนก็ใหม่นะครับ เพิ่งหัดนี่แหละ แต่น้ำยางมันก็เริ่มกลับมาเยอะนะฮะ เนี่ยเริ่มมาแล้วครับ ข้างล่างเนี่ย แผลเก่า ยางหน้าตายแถวนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงฮะ ให้ดูว่ามันโหดขนาดไหน ก็เลือกเอา จริงๆ มันก็เริ่มมีทุกต้นนะ ก็เลือกเอา
หน้าฝนเลย
ให้ดูว่าสภาพอย่างเงี้ย ยังมีน้ำยางได้นะครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยด้วยนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์นี้แหละ ก็จะเริ่มใส่ปุ๋ยแล้ว นี่ ต้นนี้ก็เพิ่งเริ่มเปิดนะฮะ หนัก หนักจริงๆ ดู ดูผลงานเก่านะฮะ ดูนะฮะ เดี๋ยวใส่ปุ๋ยก็จะมาแล้วนะฮะ หนามจะมาเยอะเลยแหละครับ เพราะว่าอันนี้วอร์มก่อน วอร์มหัดฝีมือคนกรีดก่อนฮะ เนี่ย ดูสภาพนะฮะ
มันเป็นนอนเฝ้าเลยนะ
นี่ดิ
ต้นมันไหล
จริงๆ บางต้นก็มาแล้วนะ ไหลตามมีด นี่คนงานเก่าทำไว้ ทั้งยาเร่ง ทั้งกรีดสภาพนี้นะฮะ อันนี้ยางสามเปลือกสองนะครับเนี่ย มันก็มานะฮะ โดยไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ฉีดแต่น้ำหมักนะฮะ ยาง จะดูน้ำยางนะฮะ ดูเข้มข้นทุกอณูเลยนะครับ ดู โอ้ย 5 นาทีแล้วเลยนี่ เดี๋ยวมันจะนานไป ให้ดูการไหลของต้นนี้ก็ได้นะครับ ดูสภาพต้นด้วยนะครับ ดูที่ว่ามันต้นมันไหล เลือกกรีดไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ใส่ปุ๋ยแล้วก็ใบมันเริ่มถอดยอดใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็จะเริ่มใส่ปุ๋ยทางดินด้วยนะครับ ปุ๋ยเคมีนะฮะ วันนี้จะไปซื้อ เดี๋ยวจะใส่พรุ่งนี้ ดูต้นที่หนักหนาสาหัสนะฮะ มันก็ยังออกดูนะ ให้ดูเลยนะครับ น้ำหมักสูตร 2 จางต้นนะครับ ซื้อไปใช้เถอะครับ 399 บาทเอง ค่าส่งฟรี เก็บปลายทางนะครับ เต็มหน้าฮะ ดู พี่มนต์อาจจะกรีดยังใหม่อยู่นะฮะ ก็ได้ใส่ปุ๋ยนี่ก็คงจะได้เพิ่มไปอีกนะฮะ สองเท่าตัวนั่นแหละ ใส่ปุ๋ยเคมีด้วยนะครับ ทางดินนะฮะ ราคายางอย่างนี้ก็แจ๋วเลยนะครับผม ขอบคุณครับ FC อาจารย์ต้นน้ำหมักสูตร 2 ค่าส่งฟรี 399 บาทนะครับ สวัสดีครับ